สวัสดีครับ นี่คือ ฮอนด้าซิตี้ Type C สี บอลเทาหน่อยบอลเทา เครื่อง 1,500 ซีซีครับ นี่รุ่นประหยัด 1,500 ซีซี เราดูสีทั่วๆไปครับดูภาพรวมทั่วๆไปของสี สียังโอเคครับสีเดิมๆ ไม่เคยทำสีใหม่เลยดูหลังคาหลังคาไม่มีผุ สภาพยังสวยงามเลยครับดูสีรอบๆแม็กขอบ15ครับแม็กขอบ15พอดิบพอดีกำลังสวย ก็มีตำหนินิดหน่อยครับ ตรงกันชนหลังนิดเดียวไม่น่าเกลียด ดูภาพรวมทั่วๆไปสีทั่วไปถือว่า ใช้ได้ครับ สวยเลย ไม่ต้องทำอะไม่ต้องทำอะไร รุ่นนี้ เป็นรุ่นประหยัดนะไม่เคยติดแก๊สนะเครื่อง1,500เราไม่เคยติดแก๊ส อันนี้ใช้น้ำมันรัวน้ำมันเบนซินอย่างเดียว เติม91 95ได้หมดนะ ดูครับดูสภาพทั่วไปดูทุกซอกมุม ดูรอบๆคันก่อนนะ ดูรอบๆคันภาษีก็ปี6ครับภาษีหมดปี6สวยงามครับ สภาพยังเดิมๆแม้จะใช้มาหลายปีแล้วนะ10 กว่าปีดูภายในครับ พวงมาลัยก็เดิมครับ ดูหน้าปัดดูคอนโซล สภาพยังสวยงามครับ หล่อยังสวยงามครับดูรอบครับ แต่นี่ จกจะเป็นแบบยังหมุนอยู่ครับแบบหมุนอยู่ ใช้มือหมุนอยู่ ดูคอนโซลข้างในดูรอยจะเก็บอะไรทุกอย่างครับรอบๆยังสวยงามยังสวยงามครับใช้ได้เลยครับ ดูครับ ผมปูพื้น เนี่ยดูครับ ดูทุกซอกทุกมุม เบาะเปิด เบาะยังเป็นเบาะกำมะหยี่ครับ ยังสภาพตั้งเดิมเลย ถือว่าใช้ได้ครับ ดูผมปูพื้นดูอะไร ยังใช้ได้เราซื้อไปไม่ต้องทำอะไรครับเติมมันอย่างเดียวใช้ได้เลย สภาพเดิมๆนั้นนะสวยงามมาก นะ ดู กว้างขวาง รถครอบครัวครับดูดีรถครอบครัวแบบประหยัด 1,500 ซีซีถือว่าประหยัดนะ ใครอยากจะประหยัดอีกก็ไปเติมแก๊สอะไปติดแก๊สแต่นี่เราไม่ได้ใช้แก๊สเราใช้น้ำมันอย่างเดียว ดูเครื่องครับดูจากเก็บรอยแล้วเก็บรอยชนหนักไม่มีครับไม่มีรอยชนหนัก ดูสภาพเครื่องทั่วไปยังอยู่ครบหมด ยังใช้ได้สภาพยังใช้ได้ถือว่าโอเคครับลดราคาหลักหมื่นนะ ดูขาหน้าดูแล้วไม่มีรอยชนหนักไม่มีครับ เครื่องยังทำนี่ช่วงนี้เครื่องทำงานนะเครื่องทำงาน โอ้โหเครื่องเดินเรียบ แทบไม่ได้ยินเสียงเลย เจอ เครื่อง1,500ประหยัด ราคาหลักหมื่น1,500ถือว่า ใช้ได้ปกติวิ่งทางไกลวิ่งอะไรได้ปกติครับ รถใช้งานปกติครับรถ แค่ใช้ ป้ายแดง รถออกมาป้ายแดงครับ ใช้คนเดียวแหละครับไม่ ยังไม่ใช่เจ้าของหลายคนมีคนเดียวยังไม่โอนไปไหนเลย ถือว่าโอ้รักษาดีมากรักษาดีมากครับเจ้าของเดิมๆรักษาดีมาก ดูกระโปรงหลังดูข้างหลัง รอยชนหนักไม่มีครับเรียบร้อยหมดเลยพวกไฟพวกอะไรยังเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนเลยสภาพยังสวยงาม อันนี้เราขายอยู่ที่49,000 49,000ใครสนใจก็โทรหาเฮียโกครับ 092-656-9766 092-656-9766 49,000ครับ ดูรถได้ที่ลำลูกกาคลองสอง ลำลูกกาคลองสอง จะเข้ามาก็โทรมาก่อนครับ นี่เป็นบ้านนะอยู่ที่บ้าน โทรเข้ามา 092-656-9766 ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ